จัดมาแล้วครับกับ MisterRobot Vac and Wet Mop 2 ฮะ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายอัตโนมัติแบบ 3 in 1 นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูดฝุ่น ขัด ถู หรือล้างพื้นเนี่ย ก็สามารถทำได้ในขั้นตอนเดียว แถมมาพร้อมกับฟังก์ชันพิเศษครับ สามารถล้างเครื่องเองได้ในตัว รุ่นนี้นะครับเป็นโมเดลรุ่นใหม่ล่าสุดของปีนี้ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยววันนี้ซันจะมารีวิวให้ฟังครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะมา unboxing ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวซันจะเริ่มแกะกล่องเลยนะฮะ มาดูกันว่าข้างในของเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะ อย่างแรกที่มันให้มานะครับ ก็จะเป็นบัตรการันตีสินค้านะครับ และข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นคู่มือการใช้งานด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแท่นวางของเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เป็นเครื่องของ Mr. Robot นะ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะเพื่อนๆดูจากทรงแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถย้ายไปต่างจังหวัดก็สามารถย้ายไปได้ ย้ายไปคอนโด ย้ายไปหอพักเนี่ยก็สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกเลยนะครับ ไม้ของมันเนี่ยก็ดูแข็งแรงนะครับ แถมยังไม่ค่อยมีน้ำหนักด้วยนะครับ เหมือนเราถือไม้แบตอะมันเบาขนาดนั้นเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแปรงดูดฝุ่นนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะมีมอเตอร์อยู่ข้างในนี้ด้วยนะ ไส้กรองอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่มือกันอีกทีนะ แล้วก็มีถ้วยตวงให้ด้วยครับแล้วก็มีแปรงครับนี่มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จก็มีมาให้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเต็มๆของอุปกรณ์แต่ละชิ้นบนโต๊ะนี้กันก่อนเลยนะฮะ ขั้นแรกเลยนะครับซันก็จะหยิบแปรงขึ้นมาครับ แปรงเนี่ยนะฮะก็สามารถเสียบไปที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับ เสียบตรงไหนนะครับ หันด้านนี้ครับ ออกทางด้านนี้นะ เดี๋ยวดูนะครับ มันจะมีรูที่เสียบแปรงอยู่นะครับ เราก็เสียบไปเลยนะครับ ให้มันตรงกับช่อง เสียบเข้าไป อันนี้นะครับก็จะเป็นที่จับนะ ที่จับเนี่ยมันก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะปรับในเรื่องของความแรงของเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองนะครับ ด้านไหน ด้านนี้ใช่ไหม นี่นะฮะ หันด้านที่มีตัวอักษรออกด้านนอกนะครับพอเสียบไปปั๊บ มันก็จะดังแกรกแบบนี้นั่นเอง เรียบร้อยแล้วครับ ดีไซน์ของมันเนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ ไร้สายนะฮะ ถูพื้นได้แบบอิสระ และด้วยแรงดูดอันทรงพลังนี้ครับ ถึง 6,000 PA นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือขยะแบบไหนนะครับ ก็ไม่สามารถรอดเครื่องดูดฝุ่นนี้ไปได้แน่นอนนะฮะ น้ำยาทำความสะอาด Floor Cleaner นะครับ สูตรทำความสะอาดสำหรับเครื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ให้อุดตันนะฮะ ไม่มีฤทธิ์กัดกร่อน และไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยงด้วย ส่วนวิธีการใช้ของมันนะครับ ก็คือใช้ 1:50 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เติมน้ำให้เต็ม 500 มิลลิลิตรเลยครับ ส่วนแท้งน้ำของมันนะครับ บอกเลยว่าขนาดใหญ่กว่าที่เคยมีครับ คือสามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ เพราะมันมีความจุถึง 800 มิลลิลิตรนั่นเองฮะ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่กดปุ่มเปิดครับ แล้วเอาเท้านะครับ เหยียบลงไปครับ เพื่อให้เครื่องเนี่ยมันเอน 45 องศานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยฮะ MisterRobot Vac and Wet Mop 2 ตัวนี้นะครับ สามารถดูดได้ทั้งขยะแห้งแล้วก็ขยะเปียกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกฝุ่น ขยะ เศษอาหาร น้ำ ของเหลว หรือสิ่งสกปรกใดๆก็ตามนะครับ สามารถดูดเข้าไปได้หมดเลยนะฮะ นอกจากการดูดแล้วเนี่ย มันจะมีการปล่อยฉีดน้ำอัตโนมัติครับ เพื่อทำความสะอาดพวกคราบเหนียวครับ คราบสกปรกต่างๆออกจากพื้นได้นะฮะ โดยไม่ต้องกังวลว่าน้ำของมันเนี่ยมันจะเจิ่งนองนะฮะ เพราะว่าเครื่องเนี่ยก็จะดูดกลับเข้าไปทันทีฮะ รับรองว่าพื้นแห้งสบายเท้าแน่นอน ม็อบจากเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ ก็ผลิตจากไมโครไฟเบอร์คุณภาพดีครับ ถูพื้นได้อย่างสะอาดหมดจดครับ เข้าถึงทุกซอกชอนชัยได้ทุกมุมครับ ดีกว่าลูกกลิ้งที่เคยผลิตมาด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะไปดูดฝุ่นในที่มืดๆใช่ไหมครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะมีไฟฉายนำฮะ ตรงช่องตรงนี้เลยนะครับ นี่ โหมดของมันเนี่ยก็สามารถปรับแรงดูดได้ 2 ระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Min Mode ครับ หรือว่า Max Mode นะครับ Self Driving System นะครับ เวลาเราดูดฝุ่นใช่ไหมครับ เครื่องเนี่ยมันก็จะขับเคลื่อนไปด้านหน้าเองนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องไปแบกรับน้ำหนักของตัวเครื่องเลยฮะ ไม่ต้องแยกขั้นตอนการทำความสะอาดด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้เนี่ยมัน 3 in 1 ครับ ไม่ว่าจะดูดฝุ่นถูขัดล้างพื้นนะฮะ ก็สามารถทำพร้อมกันได้ในขั้นตอนเดียวเลยฮะ ส่วนความจุแบตเตอรี่ของมันนะครับ มีมากถึง 2,500 มิลลิแอมป์เลยนะฮะ เพียงแค่เราวางบนแท่นชาร์จนะครับ และเสียบสายชาร์จเนี่ย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการชาร์จแบตเตอรี่แล้วฮะ แล้วมันยังมีฟังก์ชันพิเศษครับ ก็คือ Self Cleaning System นะครับ เพียงแค่กดปุ่มนะฮะ ตรงนี้แค่ 3 วินะฮะ เครื่องจะทำการฉีดล้างแปรงนะครับ และช่องดูดฝุ่นสิ่งสกปรกได้เองแบบอัตโนมัติเลยนะฮะ ส่วนแท้งน้ำเสียเนี่ยก็มีความจุถึง 900 มิลลิลิตรเลยนะครับ ส่วนหน้าจอการแสดงผลนะครับ หรือ Digital Display เนี่ยสามารถแสดงสถานะของเครื่องได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตนะฮะว่าอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะหรือแม้กระทั่งการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ถ้าเครื่องเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือว่าติดขัดอะไรเนี่ยมันก็จะแสดงบนจอหน้าปัดนี้เลยนะฮะพอขยะมันเต็มครับ มันจะขึ้นไฟแจ้งเตือนให้เราแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการใช้ต่อเนี่ยก็แค่เอาขยะไปทิ้ง แต่ถ้าเกิดเราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยซันแนะนำว่าให้เอาไปทำความสะอาดได้เลยฮะ เราก็สามารถถอดแยกชิ้นส่วนได้นะครับ แล้วแปรงเนี่ยสามารถไปขัดไปปัดเศษอาหารเศษขยะได้หมดเลย ส่วนการทำความสะอาด MOP นะครับ ก็ทำการดึงออกมาก่อนนะครับ ให้มอเตอร์กับแกนเนี่ยมันออกแยกจากกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้แปรงทำความสะอาดได้ปกติเลย การรับประกันนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็รับประกัน 1 ปีนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยนาน 6 เดือนนะฮะ ส่วนมอเตอร์เนี่ยรับรองว่าโอ้โหนานมากเลยนะครับ 2 ปีเนี่ยยังไงเพื่อนๆเนี่ยก็ลองไปหาซื้อหาใช้ดูแล้วกันครับ ส่วนตัวซันมองว่าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนครับ